โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Anime World นะครับนะ ก็ต้องขอบคุณน้องคนนี้ที่ให้รหัสมายืมด้วยแล้วกันเนาะก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าน้องหรือพี่แต่ก็ขอบคุณแล้วกันนะที่ให้รหัสมายืมนะครับนะเอาล่ะวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครตัวลับนั่นเองนะครับเพื่อเป็นน้องฉลามนั่นเองนะฮะก็ น้องฉลามของคนนี้เนี่ยก็เลเวลหนึ่งนะครับนะยังไม่ได้อัพอะไรเลยในเลเวลหนึ่งนะก็ basic basic เลยนะครับนะโอเคก็ ใครที่อยากหาน้องฉลามนะครับ วิธีการหาครับก็ต้องไปสุ่มจากตู้อีเวนต์นะครับนี่ตรงนี้เลยนะ มันเป็นตัวลับนะครับนะนี่ สุ่มหาตัวนี้เลยนะนี่ ซึ่งก็ ไม่มีบอกใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นตัวลับอะเนาะ นั่นแหละเพราะว่าเป็นตัวลับก็เลยไม่มีบอกนะเอาล่ะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กด subscribe กันนี่ก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับนะส่วนใครที่กดแล้วก็ ไปดูคลิปเลยนะครับ Let's go เอาล่ะแล้วก็ตัดเข้ามาตัวด่านกันแล้วนะครับมาเราก็จะมารีวิวน้องฉลามเลยแล้วกันเนาะจัดไป อ่าซึ่งน้องฉลามนะครับนะจะใช้ตังค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ห้าร้อยนะครับนะเปิดมาระยะการตีก็ถือว่าไกลใช้ได้นะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น ไม่ต้องเสลอเราอะไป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 เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ไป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  ไปนู่นไปนู่นไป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  ไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือกไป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 โอเค อันนี้ก็เป็นแอนิเมชันการตีของน้องนะครับนะ อีกทีหนึ่งเมื่อกี้ดูไม่ทัน ไอ้เสกน้ำออกมา เสกน้ำใช่ไหมเมื่อกี้โอเคเสกน้ำออกมา เฮ้ยถืออะไรอ่ะสามง่ามโปไซดอนด้วยเฮ้ย ดีออนซะด้วยโอเค อัพขั้นต่อไปนะครับใช้ตังค์อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ damage เพิ่มที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ระยะเพิ่มสองนะครับ แอนิเมชันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับก็ใช้ตังค์อยู่ที่ สองพันสองร้อย damage เพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเอ่อระยะเพิ่มหนึ่งนะ แอนิเมชันก็น่ายังเหมือนเดิมนะ หรือเปล่า ดูก่อนแล้วกันนะ โอเคเหมือนเดิมนะ อัพขั้นต่อไปนะครับใช้ตังค์อยู่ที่ ห้าพัน นะครับ damage เพิ่มอยู่ที่เอ่อ แปดพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้ว what the fuck บาทอะไรคือบาท วะ เออช่างมันเถอะแล้วก็วิในการโจมตีเพิ่มสี่วินะครับ โอเค ก็แอนิเมชันก็น่าจะเปลี่ยนไปนะ นี่เฮ้ย อะไรกัน เฮ้ยล้ำล้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวขอขออีกทีขออีกทีชัดๆทีนึงเมื่อกี้ดูไม่ทัน ไหนไหนเป็นไงเป็นไง เฮ้ย เออ ว้าว อืมเล่นใหญ่เล่นใหญ่ต่อไปนะครับใช้ตังค์อยู่ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ damage เพิ่มที่ หกพันยี่สิบ ใช่แหละอัพไป ก็เหมือนเดิมนะฮะ ไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะ โอเคก็เหมือนเดิมต่อไปก็ใช้ตังค์ แปดพัน damage เพิ่ม แปดพัน นะครับ เพิ่ม damage นะ เอาว่ะ โอเคก็เหมือนเดิมนะ ต่อไปนะครับใช้ตังค์อยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ damage เพิ่มที่สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้า สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบนะครับ โอเค ก็ตันเลยนะ เฮ้ย อะไรอะ อย่างวะ เฮ้ย เฮ้ย เสกออกมา อย่างนั้นหรือ อะไรกัน เออ โดดไปแล้ว อู้ อ๋อ เฮ้ย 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 อะไรวะน่ะ อู้ กระโดด กระโดด เอ้ย กระโดด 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 อะไรครับน่ะ เอ้ย กระโดด the fuck อันนี้คือลายดูไม่ทันเลือดแต่เมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวดูไม่ทัน อันนี้คือเลือดใช่ปะ เท่าไหร่วะ สองหมื่นปะ สองหมื่น น่าจะสองหมื่นนะ โอเค เอาล่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับนะ ใครชอบฝากกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับนะ บ๊ายบายครับทุกคน จุกรู
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเธอจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้พี่นั้นไม่ใช่อันธพาล